คณะผู้บริหารพร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมชาวชุมชนที่กักรักษาตัวในช่วงโควิด สิบเก้า ค่ะ
ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละครนายกเทศมนตรีนครแม่สอดนำคณะผู้บริหาร รองนายก เลขานายก ที่ปรึกษาและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ออกไปเยี่ยมผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่กักตัวอยู่กับบ้าน ในชุมชนต่างๆ พื้นที่ เขตเทศบาลนครแม่สอด โดยในการลงพื้นที่ของคณะผู้บริหาร พร้อมสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอดครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ และมอบถุงยังชีพ ขนมน้ำดื่มเจลแอลกอฮอล์ และหน้ากากอนามัยไว้ให้กับผู้ป่วยด้วย ว่าที่ร้อยตรีประเสริฐปวงละคร นายกเทศมนตรีนครแม่สอด พร้อมคณะผู้บริหารและสมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด ได้มีความห่วงใยประชาชนทุกชุมชน ในช่วงเกิดผลกระทบโควิด สิบเก้า ในพื้นที่อำเภอแม่สอดขณะนี้ หากไม่มีความจำเป็น งดออกจากที่พักอาศัย ห้ามรวมกลุ่มชุมนุมกัน หากมีความจำเป็นต้องมีการเว้นระยะห่างล้างมือ สวมหน้ากากอนามัย ป้องกันการแพร่ระบาดจากโรคติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า หากมีอาการไข้ไอน้ำมูกไหลไม่สบาย ให้รีบปรึกษาแพทย์ทันที